ฮัลโหล test เสียง 1 2 3 test เสียง 4 5 6โอเคก็เสียงเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Infinity Nikki ใน part ที่34 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น part 2 ของ patch 1.3 หรือฤดูแห่ง การขนหัวลุกนั่นเองนะครับ ครั้งที่แล้วผมเล่นไปจนครบทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ แล้วก็โดน time gate นะฮะ คือยังไม่สามารถเล่นได้จนกว่าจะผ่านไปพ้นไปอาทิตย์หนึ่ง คราวนี้ก็มา day 2ก็ วันนี้นะครับเป็น day 2ผมก็จะมาเล่น mission ที่available ใน day 2นี้นะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูผ่านแล้วมีแบบสำรวจ สถานที่แบบแปลกๆด้วยอย่างถ้ำทางตะวันตกของซากปราสาทราชินีนะครับ ก็มาลองดูว่าถ้ำมันจะใหญ่แค่ไหน แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้อะไรนักหนาหรอก แต่ก็โอเคครับ เล่นได้เล่นได้รับได้ฮะ อย่างแรกที่ผมจะต้องเข้า อ๋อไม่ใช่ผมจะต้องไปเปลี่ยน controller ก่อน เรียบร้อยนะครับเป็น controller แล้วก็ดูอีเวนต์ดี อันนี้ quest เล่นจนตันแล้วจนโดน time gate แล้วนี่ก็ time gate อันนี้ยังเล่นได้นะฮะ Realm of Phantom อะไรนะ Realm of Phantom Blossom เหรอ ไปด่าน2สิ อันนี้ก็ time gate เหมือนกันนะฮะ แต่เออมันเล่นได้ก็เล่นหน่อยแล้วกันมา Twist Melody นะฮะ อุ้ยตัวนี้มัน นี่แน่ พุ่งเข้ามาซิ ตกแล้วนะฮะเรียบร้อย หูไปโผล่ตรงนู้นใหม่ด้วยเหรอ หูเรียกได้ว่าโหด โหดใช้เล่นนะฮะเนี่ย เราต้องปราบมันไหมอ่ะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง อุ้ย กลัวมาข้างหลังกันดิ อันนี้สีฟ้าคือไม่ให้ไปใช่ไหม นี่แหละ ตกไปเลยตกไปเลย โดนไปแล้ว1ครั้งนะฮะผมโดนไป2ครั้ง2ครั้งนะฮะโอเคเรียบร้อย victory ในเวลา1นาที30วินะครับ โอเคดีวาสแม็ก อันนี้ก็ มันไม่ยอมบอกนะว่าดีที่สุดมันได้กี่นาทีแต่ว่ามันก็ผมก็ผ่านเหมือนแค่มีแค่ผ่านก็พอนะครับ ในอ่านรูเลยสิ Memory of Yesterday ก็คงต้องรอเนื้อหา ปลดล็อก เนื้อหาใหม่ก่อนนะฮะ คราวนี้มานี่เลยนี่คือ quest หลักที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับนี่ เพราะว่าเขานี่ ขออ่านแต่ละอันก่อน treat ถ่ายรูปกับ Elusive Bloom within the Queen Paloma Palace Ruin Elusive Bloom คืออะไรอ่ะ ไหนขอข้อมูลหน่อยได้ไหม แล้วก็นี่ ใน Queen Palace Ruin ทางฝั่งตะวันออกนะเอ้ยฝั่งตะวันตกก็จะมี Forest Cavern ก็คือให้ไปสะสม Whimstar กับDew of Inspiration ฮะไปที่ ขอออกก่อนได้ไหม ออกไงอ่ะ ต้องออกได้สิ ไปที่นี่ก่อนนะฮะ ผมจะไปทีสบูคราฟก่อนไปแบบว่าไปเอาของให้มันก่อนนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ แมลงเหรอ บัสเตอร์อุ้ยมีแมลงอย่างนี้ด้วยเหรออุ้ยเก็บไว้ก่อนก็ดีนะ ทรีตบูคราฟแอดมาเฮเรียลนะฮะ ขอให้ไปทรีตไปบูมมิ่งก่อนนะฮะ อุ้ยพวกนี้สีทองหมดเลยเหรอ นี่แน่ เห็นสีทองแล้ว มันระทึกใจนะฮะมันต้องจับ เห็นสีทองแล้วมันระทึกอ๋อไอ้พวกแมลงพวกนี้เหรอผมเพิ่มมันเปลี่ยนเป็นสีทองเพราะว่าผมไปอัพไอ้ insight ของท่าจับแมลงเนี่ยนะฮะ มันเลยกลายเป็นสีทองหมดเลย นี่แน่แล้วก็กรูมันอย่าเพิ่งหนีอย่าหนี โอเคบูคราฟเอ็กเซนก็ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กลับมาที่ คุณลุงศาสตราจารย์ โรมิโตะ ทรีตบูคราฟอีก2ครั้ง เอาปลาไหมเอาปลาบ้างไหม มีปลาแบบไม่ใช้มั่งไหมแบบปลาแบบเนี้ย หายไปเมื่อกี้อ๋อมันใช้ปลาไม่ได้เหรอ อ่ะงั้น2ครั้งนะฮะ พอ2ครั้งผมก็จะไปกลับไปที่Insert of Lost Dream ก็จะ treat the blue cry เหรอ blue crude blue crude มั้ง5 time อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะไม่เก่งอังกฤษ อันนี้ take 1 bottle of elusive bloom within the Queen Pamela Palace Rule นี่เดี๋ยวไว้ก่อนนะ ผมจะไปที่ ตรงถ้ำทางตะวันตกก่อนนะฮะ ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนี่คือ Queen Palace Ruin อันนี้ก็จะเป็นถ้ำ Forest Cavern ไหนถ้ำอยู่ไหน เขาบอกให้เราเก็บ Whimstar กับ ดู Dew of Inspiration ให้ครบนะฮะผมก็ต้องวิ่งแบบระวังระวังหน่อย สว่างขึ้นแล้วเหรอ ไม่เห็นมีเลย นี่ไง Whimstar เจอแล้ว ทางไหนทางนี้เหรอ อุ้ยอะไรอ่ะอะไรเสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะถ้าเราจะทำลายกำแพงทำยังไงนะ นิกิเขาไม่ได้มีท่าอัดเยอะนะ อุ้ยจะทำได้ไหมเนี่ยผมว่า นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งไปให้สูงๆก่อนแล้วกันนะ เออลืมไปนี่กี่ปีนไม่ได้อ่ะไปจำไอ้ วิธีการปีนของไอ้ Wuthering Waves มามันปีนไม่ได้นะฮะ มันต้องค่อยๆกระโดดไล่ๆกระโดดขึ้นไป ผมพยายามหมุนมุมกล้องหานะแต่ว่ามันก็ยัง หาไม่เจอนี่อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ฮะ เหมือนเคยมานะแต่ว่า มันขาดอะไรอ่ะ นั่นนี่ไงช่องว่าง ช่องว่างมหัศจรรย์นะฮะ หุยถ้ำกว้างเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยตกใจ โอเค Dew of Inspiration ได้ครบแล้วนะฮะโอ้มีกล่องด้วยกับมองไม่เห็นแน่สีแบบว่า สีกับกิ้งก่ากลืนไปกับ กำแพงนะฮะคราวนี้ไอ้ดอกไม้นั้นจะเอาไง ไอ้ไม่ใช่ไอ้ดาวนี่จะเอาไงวะ อ๋อมันต้องมี mechanic ในการกระโดดด้วยวะ ทำไงอ่ะ แล้วจะให้ลากไปไหนอ่ะ คำถามคือจะให้ลากไปไหน เปิดแผนที่ดูได้ไหมไม่ได้ด้วย ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าหินนี้จะไอ้กล่องนี้จะเอายังไงอ่ะ เอายังไงหรอ มันเป็นฐานให้ปีนอันที่มันต่ำไอ้ที่มันต่ำๆก่อนหรือเปล่า เฮ้ยหันไปทางนี้สิ พอจะเป็นฐานให้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะ เอาไงเนี่ย โอ้เอาไงดีเนี่ย ไม่มีตรงไหนสูงกว่านี้แล้วนะ มันสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เอ้าทำไงล่ะครับเนี่ย แล้วช่องเนี้ยออกมาจากไหนเนี่ยช่องเนี้ย อ่ะไหนลองถอยไปอีกผมว่ามันต้องใช้ กาอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ โอ้ไม่ถึงฮะ อ๋อต้องมาทางนี้หรือเปล่า นี่ไงดันมาทางนี้ไงแล้วทางนี้ให้มันสูงขึ้นตรงนี้หรือเปล่าใหม่ไหนเอาใหม่สิ ไม่มีปุ่มรีเซ็ตซะด้วยอ่ะ เอาตายละตายละตาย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  ออกเข้ามาอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็มาทางนี้นะฮะ แล้วก็ดันออกมาทางนี้ เรียบร้อย จะปีนขึ้นไปได้ไหม ได้แล้วนะฮะ โอ้ย นึกว่าติดแล้ว โอ้เวรกรรม โอเคได้นะฮะ วิมสตาร์ แล้วตรงนี้ไปไหนต่อ Dew of Inspiration มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ปรางลงไปซิไปไหน ไปไหน ผมมาที่ไหนเนี่ย ตกลง quest นั้นได้ยัง โอเคฮะ เคลียร์อย่างสวยสดงดงาม Collect all Whimstar and Dew of Inspiration in Forest Cavern Locate in the Queen Palace Ruin ทางด้าน West Side นะฮะ ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนี่ เก็บของเลย 700 พอยแล้ว คราวนี้เนี่ย อันเนี้ยผมไม่เข้าใจ พูดตรงไม่เข้าใจ Take 1 Proto of Lucy Bloom Elusive Bloom เหรอ Midnight Approach and the Violet ลองเข้าไปดูก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกัน Elusive Bloom อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไหน Elusive Bloom ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ขอดูก่อนสิ ก็ยังมืดอยู่แหละ เอ้า มีตัวมินิเกมด้วย Elusive Bloom เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะเพราะว่านี่คือ Elusive Bloom คือหน้าตาอย่างเงี้ย ตรงนั้นหรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าใช่เลยมันอาจจะง่ายเกินไปนะฮะต้องไม่ใช่ก่อน ไม่ใช่จริงๆหรอนี่ไวโอลินก็อยู่เนี่ยเห็นปะ ไวโอลินก็อยู่ตรงนี้เอง อ่ะข้างหลังมีต้นเหรอ เพิ่งสังเกต ถ่ายรูปซิ หาไม่เจอฮะ เอ๊ะ Elusive Bloom คือพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้มีอะไรขึ้นมา เห็นแวบๆมีอะไรขึ้นมาอีเวนต์ อ้าวได้เฉยเลย แสดงว่ามันคือต้นไม้เมื่อกี้แหละ ต้นไม้เมื่อกี้แหละนี่ได้ quest เฉยเลยฮะดู โอ้ไม่น่าเลยนะฮะแม่กลายเป็นเสร็จเลยก็คือต้นไม้ที่ถ่ายก็คือต้นนี้แหละต้นนี้ กับต้นนี้ไม่รู้ต้นไหนสักต้นนะผมถ่ายทั้งสองต้นต้นนี้กับต้นนี้นะฮะ โอเคแล้วผมมีอะไรเหลืออีกไหมสำหรับ Infinity Nikki นะครับ โหวันนี้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ก็ หมดแล้วนะฮะ Infinity Nikki นี่เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ ก็ quest Day 2วันนี้ก็หมดลงแค่นี้นะครับ งั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ สวัสดีครับ